นางคนนี้ นำชัย สู้จนขาดใจตาย
นำชัยตายสักคน
ระวังตัวนะ
ดวงเก้าจะเป็นของใคร เอา เตรียมเขียนป้ายเลยเราสองคน
ระวังตัวด้วยนะ
ดวงเก้าลูกผีลูกคน
อย่านะ
นพรัตน์เหรอ
นพรัตน์ ไอ้อำมหิต
และแล้วลิเกก็หมดตัวไปหนึ่งตัว โอ้ ออกมาตายแท้ๆเลยแก
ไม่น่าเชื่อ
มึงบ้าไหมเนี่ย
เขาสู้กันตั้งนาน ออกมาทำเงี้ยทีเดียวมันตายเลย
โอ้หาแก้วฟ้ามาตายแท้ๆ
ขอบใจท่านมาก
ขอบใจเจ้ามาก เจ้ามังราย
แอนด้วยปะ
อะไร
เฮ้ยเอาแป้งนี้ลง
เอ้า
นี่เธออย่างนี้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวนะ ท่านมังลายขยอง
นี่ เธอสองคนรู้จักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แล้วท่านล่ะ รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
เราสองคนเป็นสหายกันเป็นเพื่อนกัน
หญิง เพิ่งรู้จักเนี่ยแหละเขาเป็นคนช่วยหญิงไว้
ที่วันนั้น ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย ที่ข้าดาดองขยีเข้าใจผิด ครั้งนี้ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ ขอบใจมากมังลาย
ผู้หญิงคนนี้ ข้าเจอก่อนเจ้าอีก
เขาตั้งคณะตอนแรกแล้วแกหนีมาทำไม แกยกป้ายไปที่ตอนแรกอะขอนำชัยมาแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เมื่อกี้พี่ว่าไงนะ
ไหน
ผมได้ยินไม่ได้ว่าไงนะ
ข้าเจอก่อน
ไอ้เจอก่อนเจอหลังไม่สำคัญแต่อยู่ว่า จุดจบเนี่ย ใครเป็นคนได้ล่ะ
อะไรกันเนี่ย ตกลงเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่า
น้องแอนด้วยน้องแอนด้วย
วันนี้สู้ขาดใจระเบิด
เพื่อนกันไหม
นานๆจะได้เห็นหน้า เห็นแล้วก็พา มันใส มาเจอพระเอก
ไม่เข้าใจ
นำชัย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ทำสดใส เลิงลา
ไหนบอกเป็นเพื่อนกันไง
แม่ดวงดาวสาวงาม เดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดา
ดีนะที่หลังอัญชลีไม่มาอีกคนหนึ่ง แย่งกันตายเลย
ถ่ายรูปโชว์หุ่นบนฟิตเนสแหม
ไม่ตามด้วยเหรอ
มีคนก็ส่งให้ดู
แล้วบอกไม่สนใจ ส่องตลอด
นพรัตน์นี่เหมือนพวกถ้ำมองเนาะ
ส่องส่องส่องไม่ใช่
เขาเรียกว่าพวกแอบส่อง
ขออีกที ดวงดาวนั้นได้ มาพบ พระเอกชื่อ นกนกนก
อุ้ยทำลืม
ไปทีมตะต๊อกนู่น
พวกกูไม่ถีบทำไมพี่ถีบมันเนี่ย
พวก
แต่งตัวอะไรเนี่ย
พระเอกชื่อ นพรัตน์ ถึง เนื้อ ฟองจับเอ๊ยยังไงกันแน่
ไม่รู้ตัวเลยนะ
อะไรว่ามา
ถึง เนื้อ ฟองจัด แต่ก็ อืดอาดล่าช้า
เก้า
ไม่เหมือน
ขอ ท่าไม้ตายยังใช้เลย พอเถอะพอเถอะกูอายเขา ไปให้เฉลิมชัยเขาหลัง
ไม่เหมือนกับพี่ นำชัย
ไม่ต้องกลัว
จะทำอะไร
เกี่ยวเท้าแล้ว
ก็คล่อง
ได้
เป็นคู่ รำคู่ ร้อง ก็ทำให้น้องสู้ซ่า
ใจจัง จะซ่ามากสิ
ทำไม
อะไรมือเสือก
นี่ดูทั้งหน้าตา ก็สดใส ไม่เหมือน พวกวัยชรา
เดินไปไหนนักหนาวเนี่ย
เดินให้ไขว่ไปหมด
ไม่ว่า ทุกเย็นค่ำเช้า
อึบอึบ
ทุกเย็นทุกเช้าเลย
อึบสู้เขา
เราก็ จะเฝ้าดูแล
เสียงลื่นหู
นพรัตน์ ไม่ต้องกลัวดวงเก้า
จ้า
พวกเราล้อมไว้หมดแล้ว
จ้า
ต่อไปแนะนำชัยจะเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไร
นี่ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
จ้า
มีน้องนายลูกชายพ่อเบิ้ม
จ้า
นี่นำชัยลูกเขยพ่อเบิ้ม
มีตังเลี้ยงเบียร์ตะเบิ้ม
พูดและช่วยส่งรถด้วยนะ
ดวงเก้าเอาไป
บอกบ้านก่อน
เอาดวงเก้าไปเดี๋ยวตะเบิ้มกูจัดการเอง
ไม่ว่าทุกเย็นค่ำเช้า พี่ก็ จะเฝ้า ดูแล
พูดจริงนะ
ขอรักดวงดาว ลูกสาวพ่อแก่ ไม่ให้ แม่แม่ มาว่า วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเล่นโรงละครมันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้
ตื่นเต้นไหม
ก้าว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มายืนตรงนี้หน่อย
ภาพบาดตาบาดใจ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มันตื่นเต้นอ่ะ
อยากจะทำปืนนั่นใส่เลยกันตอนนี้
ช่วยเป็นกำลังใจพี่หน่อยขอกอดสักทีได้ไหม
อ๋อใจเย็นใจเย็น ไม่อยากทำร้ายคนแก่เขา
อีกทั้งกำลัง ก็ยังดี รับรองไม่มี หมดแรง เหมือน รถที่ซิ่ง วิ่งแข่ง กำลังจะแซง นำหน้า ยังเป็นพระเอก ฟอร์มสด ไม่ใช่ พวกหมด น้ำยา
ไม่ใช่หนุ่มฟ้าหล่อเฟี้ยว ไม่มีคนเหลียว มามอง ไม่อยากจะ
เออไหนนะ ป้ายไฟไปไหนนะ ร้องไปสิ ร้องไปสิ ร้องไปสิ
อ๋อจะโชว์ป้ายไฟ
ร้องไปสิ
ดูของพี่น้อง
พี่หมี
รู้สึกถ่านจะหมดแล้วของนพรัตน์
ไม่ต้องกลัวที่ฉันเอาดอกไม้ไฟมาช่วยแกตะหมี
ร้องไปสิ
เอานี่นาย เอาไหม
ร้องสิโอ้
ลูกหมี
อยาก
นู่นนู่นโอ้มีกี่อันมีเยอะเลยเนาะ พี่เจ๊ ร้องสิจะเสียเวลา ช้าโอ้มีตั้งหลายอันแม่
นี่ ถ้าไม่เกรงใจพ่อเบิ้มมันจะตบที่หัว
อย่านะอย่านะนกอย่านะ
ช่วยด้วย เห็นไหมเนี่ยกลับบอกเดี๋ยวบอกว่ารักจะตอบอีกแล้ว
อยากจะยืน คอยจ้อง ให้ใครเขาต้อง มาว่า แม่นางเอกเสียงดี
ชมอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้มามีคู่จิน พระเอกนำชัย ใครๆก็ชิน บอกคู่นี้ฟิน เป็นตา เมื่อก่อนอะไร ก็พี่น้อง
ก็จำผิดเปล่าวะ
เมื่อก่อนนะก็ใช่เพราะว่านำชัยยังไม่มาแต่พอนำชัยมามีนกอีกไหมล่ะ
เมื่อก่อนอะไร ก็พี่นก
เอาว่ามา
ไม่เคยตลก หน้าเลย แม้พอเดี๋ยวนี้ เห็นพี่ทำเฉย แถมยังไม่เคยโทรหา
ดวงเก้าไม่เคยโทรหานพรัตน์เลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่โทรเลย
จะบอกให้รู้นะนพรัตน์
เมื่อก่อนก็โทรเช้าโทรเย็น
จะบอกให้รู้ดวงเก้าเนี่ยโทรหาพี่แจ๊คทุกเช้าทุกเย็น เมื่อเร็วๆ2 ทุ่มเมื่อคืนพี่แจ๊คนอนนะ นอนนะตื่นมาน่าจะได้ตื่นนะ
โอ้โหทำอะไรไม่ถูก
ตัวติดกันไหมล่ะ
ดวงเก้าเนี่ยโทรหากูทุกวัน โทนี่
ว่าเธอไม่รัก พี่ก็ไม่อยู่ ให้ขวางหู ขวางตา เธอ เฮ้ยไปเลยเหรอ